นางอรจิราสิริมงคลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมเตรียมจัดกิจกรรม Open House เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา และทรงดำรงตำแหน่ง สภานายิกาสภากาชาดไทยครบ 66 ปี สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย จึงกำหนดจัดกิจกรรม Open House เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นประถมฤกษ์แห่งการเปิดทำการสถานีกาชาดที่ 9 จังหวัดอุดรธานี เพื่อประชาสัมพันธ์ศักยภาพและภารกิจของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย โดยภายในงานจะมีนิทรรศการย้อนวันวาน สืบสาน รักษาและต่อยอด พระปณิธานงานสภากาชาดไทย พิธีทำบุญใส่บาตรเลี้ยงพระ และเยี่ยมผู้เปราะบางเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ครัวเคลื่อนที่เพื่อผู้เปราะบาง ผู้รับบริการและผู้ร่วมงาน ตรวจวัดสายตาผู้สูงอายุที่ยากไร้และผู้เปราะบาง หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ การประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันพ้นภัย และการประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันอาสาสมัครกาชาดค่ะ